Sample นะครับสั้นๆนะครับ
เนี่ยเพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาซิงเกิลเป็น3แล้ว
โอเค
ครับผมตอนนี้ ETC ได้ออกซิงเกิลที่ 3 แล้วนะครับ
ครับ
กับอัลบั้มที่มีชื่อว่า Push นะครับซิงเกิลแรกปรชยา8บิตซิงเกิลที่ 2 เจ็บและชินไปเองและซิงเกิลที่ 3 รัก
รักหลายครั้ง อ๋อเหรอ
ครั้งเดียวนะฮะ
รักครั้งเดียว
ก็มีที่มาจากรักหลายครั้งนี่แหละแต่ว่ารักครั้งเดียวคือครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่ใช่
ครั้งนี้แหละ
บทสรุป
ที่สุด
แค่ครั้งเดียวที่มีคุณภาพก็เกินพอ
สุดท้าย
โอ้โห
แล้ว
ครั้งเดียวก็
ก็
เกินพอ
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 ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือว่าเป็นครั้งนี้แหละที่โดนใจที่สุดแล้ว
ครับ
เป็นครั้งที่
ครั้งสุดท้ายที่เราจะหยุดแล้วนะใช่ป่ะ
อ่า
หรือเปล่า
เราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง
หยุดแล้วท่านผมก็หยุดแล้ว
ถือว่าเป็นภาคต่อของสิ่งมีชีวิตปะคะ
อาจจะเป็นโดยไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะว่าเพลงนี้เรา ได้ร่วมแต่งกับ นักแต่งเพลงชาวญี่ปุ่นชื่อเจฟมิยาฮาระซึ่งเจฟมิยาฮาระ ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเรามีเพลงสิ่งมีชีวิตที่ร่องหัวใจนะครับในอัลบั้มที่แล้ว
แล้วเขาก็เอาเพลงเอาคำนี้มาใส่ให้เราด้วย
เอาเจ๊ไม่ได้เขียนเนื้อไทยหรอก
เจฟไม่ได้เขียนครับ
ถ้ามันเขียนได้คงมาอยู่เมืองไทยแล้วแหละ
แต่เจฟมาทำมาช่วยกันคิดทำนองครับก็ไปทำนองขึ้นมาแล้วก็เราได้น้องรัชทูน้องบิว
ครับ
เลมอนซุป
เลมอนซุปรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จัก
กำลังดังเลยตอนนี้เพลงอะไรเพลงอะไรนะเพลง
แล้วก็
อ่า
ถามดาว
ถามดาวใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็
เพลงไม่เห็น
แม็ก AMPM A Cappella 7รู้จักปะ
รู้จักรู้จักรุ่นใหญ่อยู่
คนนี้รุ่นใหญ่เขาแต่งเพลงให้นักให้วงดนตรีหลายวงเลย
ให้วงเรานี่แหละ
เออ
เป็นเพื่อนเก่าแก่นะครับตั้งแต่เพลงเปลี่ยนจนไปถึงเพราะเธอเยอะแยะเลย
แล้วเลยรวมกันออกมาเป็นเพลงนี้
ครับ
ใช่
สิ่งมีชีวิตดังมากเลยเพลงนี้จะดังกว่าสิ่งมีชีวิตไหมคะ
มาโอ้โหไม่
ก็ต้องแล้วแต่คนฟังนั่นแหละครับเราก็ทำตั้งใจทำเต็มที่
มัน
ก็
ไม่ได้อยากมาเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิต
ใช่คือถ้ามันดังมันก็เป็นโบนัสของชีวิตเราแต่ถ้าไม่ดังเราก็อย่างน้อยเราก็ภูมิใจแล้วอ่ะเราชอบแล้วอ่ะนะ
ใช่อย่างน้อยก็ชอบเพราะว่ามันมีความหมายที่ดีนะครับแล้วก็
เป็นเพลงที่อยู่เป็นแง่บวกใช่ป่ะ
อืม
แง่บวกแล้วก็ มีคำเด็ดๆอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
อย่างเช่นเพราะรักแท้ไม่พบบ่อยๆ ขอสักครั้งถ้าพบอย่าปล่อย
ใช่
ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีแฟน
จับไว้ ใช่ไหมครับ
คนบางคนยังคอยไม่อาจจะรู้ต้องคอยอีกนานแค่ไหน
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วตอนนี้บอกว่าเจ็บแล้วชินไปเองยังไม่ลงจากชาร์ตเลย
อืมชาร์จอะไรครับ
อ๋อชาร์ต top 20
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
อ่า คิดว่าจะไปแซงกันเองไหมคะ
น่าจะคนละฟังก์ชันกันครับถ้าคนฟัง เลือกฟัง ทีละเพลงทีละศิลปินผมคิดว่าอาจจะแปลกอยู่นิดนึง ว่าคนฟังเพลงเนี่ย <coughs> มันมีหลายโหมดไง
อืม
เพลงนี้เพลงเร็วเพลงช้าไม่ใช่ว่าเพลงนี้ ETC ออกเพลงเร็วมาปุ๊บพอเพลงช้ามาเพลงเร็วห้ามฟัง
อ๋อเขาต้องฟังแล้วเดี๋ยวขึ้นชาร์ตไปคู่กัน
มาแล้วแต่คนครับแล้วแต่คน
อืม
เหมือนเราเปลี่ยนเข็มขัดอะใช่ป่ะ
อันนี้สวยนะใช่นี้นะ
เข็มขัดอันนี้ก็ใส่วันนี้เข็มขัดอันนี้ก็ใส่วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ได้ไงได้ไง
เป็นเข็มขัด
แล้ว MV
ไม่เข้าใจวะ
ไม่เข้าใจ
อะ MV
ไม่เข็มขัดมันมีหลายอย่างไงมีหลายแบบไงแบบนี้ก็ใช้กับกางเกงอย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ก็ต้องใช้กับเกงยีนอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ใช้เกงนะ
MV ด้วย MV ไม่ จ้ะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ก็ถือว่า
สิ่งมีชีวิต
เป็นเพลงเพลงหนึ่งแล้วกันซึ่งคนฟังก็ คนที่ได้ฟังแล้วแล้วก็มีความรู้สึกอินตามไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเข้ามาในชีวิตเขาแต่บังเอิญว่าเป็นเพลงเราพอดีซึ่งเพลงเราอาจจะอยู่ในชาร์ตอยู่อะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่
MV เพลงของอัลบั้มนี้ เพลงแรกออกมาเต้นกันสนุกสนานเพลงที่สองมีน้องนิชคุณ
ใช
เพลงนี้ล่ะคะ
่ ฮะ อะไรนะ
เพลงนี้จะมี
เพลงนี้น่า
อะไรเด็ดๆอีกไหม
จะ back to basic กลับสู่ความเรียบง่ายนะครับ
เอาน้องคุณมาเล่นแทน
เอาพวกเรานี่แหละ
คุณลูกพี่เล่หรือว่าไง พวกเรานี่แหละเพราะว่า เนื้อหามันก็ไม่ได้ซับซ้อนรักครั้งเดียวมันเป็นอะไรที่มันต้องจริงใจอะครับ เพลงนี้เราก็เลยอยากจะทำมิวสิกวิดีโอแบบจริงใจซึ่ง เราประชุมผู้กำกับอยู่เรามีพล็อตเรื่องที่เราชอบมาก
แย้มได้ไหมคะเรารักครั้งเดียวซึ่งกันและกันอยู่ในนี้
ใช่ อ๋อ
มัน
ก็น่าจะเป็นแนวแบบ
ตอนนี้เราก็ติดต่อสปีลเบิร์กอยู่
อ๋อครับ
เรียบง่าย
สปีลเบิร์กไม่ว่างครับ
เรียบ
อ๋อ
เรียบง่ายมาก
ส่งจอร์จลูคัสมาแทนครับ
โอ้โห ก็ถ้าคิดว่าทำ MV แล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราคงครับ ว่ามีสลับกันไปนะแบบเป็น MV ลงทุนใหญ่บ้าง MV ขายแบบเสนอไอเดียบ้างอะไรอย่างนี้
อยากจะให้ ทุกคนเห็นความหล่อของพวกเราบ้างในตัวที่3เนี่ยครับ
อืม
ไม่น่าจะ
ว่ามุมของความหล่อของพวกเราเนี่ยมันต้องดูแบบนานๆดูลึกๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะ present ว่า
ไม่มี
พวกวง ETC หล่อครับ
MV นานมากแน่นอน MV เป็นสั้นๆเลย
หล่อนะครับวงนี้ครับขายหน้าตาครับ
มั่นใจมาก
อ่ะ
ขายหน้าตาครับ
ก็เสร็จแล้วพอ Single ที่สามออกมาแล้วแผ่นจะออกยังคะ
ออกไปเดือนนี้ครับอาทิตย์หน้าตามที่เราวางแผนไว้มินิอัลบั้มที่1
20
27ไม่น่าจะมีอะไรคลาดเคลื่อนก็
ตอนนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จหมดแล
เรียบร้อย
เซ็น้เสร็จแล้วด้วย
ว เสร็จหมดยังไม่ได้เซ็น
เซ็นอะไรครับ
เสร็จแล้ว
อ้าว
แผ่น
เซ็นแผ่นอ๋อเซ็นแผ่นใช่ไหม
ยัง เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม
แผ่นกำลังปั๊มอยู่ครับ
ปั๊มนี่ลงกลั่นอะไรนะ
ปั๊ม <laughs> ตอนนี้กำลังรอ
ปั๊มน้ำมัน
สีน้ำเงินอยู่
อ๋อ
ก็ เรียกว่า27นี้วางแผงแล้ว
ครับ
ที่ไหนบ้างคะ
Universal จัดจำหน่าย
อืม
น่าจะหลักๆทุกที่
ครับ
หาได้ตามเซเว่น
เราตามตู้ยา อะไรทั่วไป
ไม่รู้ว่า Universal จำหน่ายเซเว่นหรือเปล่าแต่เราทำไม่เยอะครับเราทำแค่3,550,000 แผ่นแค่นั้น
3,500,000 แผ่นเป็น limited ด้วย
ซึ่งเป็น limited ด้วยนะฮะแล้วก็
เป็น limited ด้วย
แล้วถ้าไม่ limited ก็มีอีก7 ล้านกว่า
ใช่แต่ละแผ่นนี่ก็มีลายเซ็นของพวกเราด้วย3 ล้านกว่าแผ่นนี้
ครับ
ก็เซ็นกันจนมือหงิก
เออ
ในแผ่นมีกี่
ใจสั่น
track คะ
ฮะ
limited หรือ unlimit
มีกี่ track คะมีกี่ track
มีกี่ track
มีกี่ track นะครับก็
มี4เพลงใหม่
4เพลงใหม่แล้วก็มี2 bonus track
2 bonus track อยากให้ฟังโบนัสมาก
สี่เพลงใหม่ สอง bonus track
ใช่
เพิ่งปล่อยไปสาม Single
ใช่ครับ
แล้วอีกหนึ่งล่ะ
อีกหนึ่งก็เป็น จริงๆ อีกหนึ่งคือเพลงเจ็บและชินไปเองจะมี2เวอร์ชัน
อืม
เวอร์ชัน Radio Cut กับเวอร์ชันเต็มๆนั่นก็คือ
อืม
โบนัสอันที่1กับอีกโบนัสหนึ่งก็คือเพลงปอร์เชีย8บิต Remix by Cindy Sui
อันนี้อยากให้ฟังมากที่สุดเลยเท่สุดๆนะครับ
แสดงว่าที่ฟังกันในเจ็บและชิมเรียนตอนนี้เป็น Radio Edit ทั้งหมดยังไม่มีใครได้ฟังเต็มๆใช่ไหมคะ
ก็อาจจะมีช่วงแรกๆครับที่แบบมีการหลุดไปบ้างอะไรอย่างนี้
ได้ฟังไหมครับเคยฟังไหมครับ
เคยฟังแต่ไม่รู้เต็มไหมอะค่ะตอนนี้ก็อยากรู้อยู่
อ๋อครับ
ที
ว่าเต็มไห่ม
เวอร์ชันที่เราเล่นคอนเสิร์ตทุกๆครั้งนี่คือเวอร์ชันเต็มครับ
อ๋อ
ใช่ นี่แหละ
แล้วก็เวอร์ชันใน MV ก็เต็ม
อ่า
MV Official นะแต่ถ้า
เกือบเต็มเกือบเต็ม
MV ที่อยู่ในฟรีทีวีก็หั่นออกนิดหน่อยตามเวลาออกอากาศ
ก็ติดตามว่า bonus track เป็นยังไงนะคะ
เอามือเบสไปไหนครับเนี่ย
มือเบสตอนนี้กำลัง
ขายเบสอยู่
ไปขายอุปกรณ์อยู่ครับ
กำลังจะปลีกตัวครับ
ตอนนี้กำลังขายเบสอยู่
เพิ่งกลับมาจากจีนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
One two three โอ้โหสงบใจจะสู้กันไม่ต้องโวยสายไม่ต้องไปกันไล่โอ้โห ไม่มีให้ตัวเจอสายแต่จะทั้งหมดที่มีอย่างเดียวก็แค่จะถามในเรื่องของผู้ชายไทยไม่มีความใจเป็นคุณคุณก็แพ้ใครแข่งคุณว่าสนามแข่งใครถ้าคุณรักมันก็ผมไม่แพ้ใช่ ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน ก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชาย ก่อนจะ หันมองกลับมา เดินไปให้ไกล ให้สุดสายตา แล้วเธอคงได้พบทางเดินใหม่ จะพบคนที่เข้าใจ ไม่ต้องขอคนดีมากมาย อาจจะเถียงกันอาจจะทะเลาะกันเรายังไม่ไปไหน อยากจะพบสักใจที่เข้ากัน อยู่กับฉันรักกันเรื่อยไป อยากจะแวะมาฝากเป็นน้ำตาข้างทางในหัวใจ ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการรักกัน พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที ทำไมไม่เคยทำฉันให้ดี เดิม ความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มี เวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจ ว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง